ในปัตตานีมีอาคารหลายอาคารที่สร้างขึ้นมาโดยงบประมาณที่ จำนวนพอสมควร แต่ไม่อาจที่จะใช้งานได้ปล่อยทิ้งร้างไว้เมื่อ สัปดาห์ก่อนโน้นนะครับ ก็มีคณะผู้ บริหารการศึกษาบุคลากรทางการศึกษา ของจังหวัดปัตตานีนะครับ ได้มาหารือเกี่ยวกับเรื่อง อาคารเสมาตานี เพราะสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่สามารถจะใช้การได้ หอประชุมนี้นะครับ สร้างขึ้นมาด้วยมีจุดประสงค์เพื่อเป็นศูนย์กลางการประชุม จัดกิจกรรมต่างๆ การอบรมสัมมนา ขณะที่อาคารเหล่านี้นะครับยังไม่ได้ใช้ เพราะว่ายังขาดอุปกรณ์อีกหลายอย่าง จริงๆแล้วนะครับ อาคารนี้ก็มีไว้เพื่อ หน่วยงานต่างๆใช้เนี่ยอย่างเช่นว่าการศึกษาทางภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถาบันการศึกษาปอเนาะซึ่งเป็น สิ่งสำคัญสำหรับ 3 จังหวัด 4 จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยนะครับ รวมทั้งตาดีกาด้วย แต่ว่าเมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ กลัวว่าจะเป็นอย่างที่เคยเกิดขึ้น ในปัตตานีมีอาคารหลายอาคารที่สร้างขึ้นมาโดยงบประมาณที่ จำนวนพอสมควร แต่ไม่อาจที่จะใช้งานได้ปล่อยทิ้งร้างไว้ กลัวว่าอาคารเสมาตานีเนี่ยเพียงแค่ งบประมาณ 5 ล้านกว่าบาทที่ทางบุคลากรเหล่านี้ได้ไป วางไว้ก็คือต้องการที่จะ มีโต๊ะ ในหอประชุม มีระบบแสงเสียง ระบบอะไรในห้องประชุมเพื่อให้ใช้ ศักยภาพนี้ได้อย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่อาจจะ ดำเนินการได้ในขณะนี้ เพราะยังขาดงบประมาณที่จะซื้ออีกประมาณ 5,236,606 บาทนะครับ ตัวเลขนี้นะครับผมก็ได้เอามาจากที่ทาง ศึกษาธิการจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเรียนท่านประธานนะครับ ให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องคำนึงถึงอาคาร ที่มีอยู่และก็จะร้างในต่อไป